อันนี้คือผมพยายามโตฟุก <laughs> อันนี้แปลว่าทุกคนก็เคยดูใน The Warp Effect ใช่ไหม ประมาณนี้แหละ ผมก็ลองได้แค่นี้แหละ พุตเตอร์โชนา คืออะไรครับ Hi ฟิลิปปินส์คืนนี้อยากฟังเพลงเศร้าอะครับหนูเจ้าเพลงอะไรอะเพลงเศร้า พี่ก็มีไม่ค่อยกี่เพลงอะสิ แต่ตอนนี้ติดเพลงนี้ทุกคน เพลงที่พูดว่า อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง พูดทำไม คิดถึงฟุกอยู่กับบุ๊กจะมีโอกาสมาไลฟ์ด้วยกันไหมครับอีบุ๊กมันนอนแล้วสิทุกคนหรือไม่มันก็เล่นมันหรือไม่มันก็แบบคงเล่นกงเล่นเกมอยู่ดิ แต่ช่วงนี้เพื่อนมันงานเยอะครับทุกคนผมก็แบบผมก็ไม่อยากรบกวนเวลาอันมีค่าของเขา ผมก็เลยแบบ เคยเจอฟุกที่ฟิลเหรอครับสูงมาก เออสูงมากไหมอ่ะก็คงไม่แต่ว่า แต่หล่อนะ มาตัวจริงแบบ ตัวจริงหล่ออ่ะ มันหล่อมากเลยอ่ะ <laughs> ร้องไม่เป็นนะครับเพลงของวิลเลียมอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองฟังก่อน แต่ตัวจริงค่อนข้าง จะหล่อเลยคือตัวจริงแล้วแบบโอ้โห พระเจ้าสร้างมาเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น สนใจกล่องสุ่มไหมครับ ผมไม่ค่อยสุ่มของเล่นอะดินี่ แต่ผมมีตัวนี้นะ ชื่อว่าเบจิต้า ปะทะกับ โมกุล วันนี้ฉันจะฆ่าแก B1 ก็มาสินายทำได้ อ๋อฉันจะฆ่าแก มาก่อนเล่นอย่างนี้เลย มาก่อนเล่นแบบนี้เลย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้โตแล้วไม่เล่นแล้วครับ สวัสดีครับพี่แจ็ค โอ้ยขอบคุณกุหลาบด้วยนะจ๊ะ มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่รักเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยาย หนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน spoil งานอีกหน่อยได้ไหมกรกฎาคมนี้กรกฎาคมนี้ ถ้าเขา confirm ก็จะมีงานนะทุกคน เป็นงานเกี่ยวกับพวกความสวยความงามแล้วกัน ใช่ ถ้าใครเป็นคนรักความสวยความงามอะไรเงี้ย ก็อยากให้มาเจอกันผมว่าการเจอกันเนี่ยนอกจากจะได้ความ ใหม่แล้วเราอาจจะได้ ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผิวหน้านะครับ เดือนนี้ดิเดือนนี้ดิ หล่อกินคน ความจริงอันเนี้ยคือผมยังไม่หล่อมากนะรู้ปะ คือถ้าผมยกผมขึ้นเมื่อไหร่ หัวใจจะวายนะอันนี้พูดจริง คือถ้าผมยกผมขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยยกขึ้นเนี่ยหัวใจวายนะ แล้วถ้ารักเธอไปหาได้ไหม มาไหมมาไหม มาสิ เต็งเต็งมาหาเขาสิ เต็ง อย่าเสยผมนะเต็ง พอถ้าเสยเมื่อไหร่นะ เชียร์เอ้ยเลยวะ แล้วถ้านี่ เวลาเสยปุ๊บใช่ไหม มันยังจะแปลกๆอยู่ตรงเนี้ย ปุ๊บเราเอาแค่นี้ลงมาอันนี้เราดันขึ้นไปก่อน อันนี้ดันขึ้นไปนิดนึง ไม่ได้วะ หล่อไหม นี่ เป็นไง อ้อนให้ดูหน่อยผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอ้อนคนนะครับ คือปกติผมไม่ค่อยอ้อนคนนะ เพราะผมไม่ค่อยชอบอ้อน แต่ถ้าผมอ้อนเนี่ยผมก็จะแบบคือส่วนใหญ่ถ้าตามใจสุดๆเลยนะคือพูดตรงๆเลยคือตามใจแฟนคลับสุดแหละ อย่างที่แฟนคลับตอนนั้นให้ผมทำท่า แมวเหมียวอย่างเงี้ยผมก็ยอมทำ ทั้งที่ ผมไม่ได้ชอบในการทำท่าอ่อนๆแต่ถ้าทุกคน โอเคผมก็ happy ก็โอเคทำได้ ทุกคนจ๋าถ้าใครว่างๆก็สามารถกดนี้ได้นะครับตรงนี้ครับหัวใจมันกดฟรีนะผมก็แค่อยากได้หัวใจเฉย ขอหัวใจหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับ Play the Shona Song Peaceful น่ารักไหมไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหมทำตัวแบบไม่พักเพราะหวังได้รักเธอจะได้ไหม ไม่จำเป็นต้อง only fan ก็เป็นแค่ only you อะไรก็ไม่รู้ ใช่ครับออกมาแล้ว สมุดอะไรเหรอคนไม่ใช่สมุดนะอันนี้คือ iPad ที่ผมไว้เรียนกฎหมาย ใช่อันนี้คือ iPad ที่ผมเอาไว้แบบเรียนพวกกฎหมายคือตอนนี้ผมกำลังเรียนนิติศาสตร์ อยู่สถาบันหนึ่ง ตอนนี้ขึ้น V2 แล้วทุกคน ทำไมพี่หน้าเด็กจังคือความจริงเนี่ยทุกคน ผมอายุแค่18เองนะ คือผมไม่ได้อายุ20ปลายๆนะผมอายุ18เองนะจริงๆเผื่อทุกคนจะไม่เชื่อ ก็จริงผมอายุแค่18เอง พี่จะมีโอกาสได้เจอน้องฟลุ๊คไหมครับ คือผมก็อยากเจอทุกคนแหละครับทุกคน แต่ว่า เวลาฉันมีงานพวกเธอก็ไม่ค่อยมาหาฉันนะสิฉันก็รอเธออยู่จนห้างปิดเลย ฉันก็รู้สึกว่าแบบ ฉันรอเธออยู่นะทำไมเธอไม่ยอมมาหาฉันที่ห้างล่ะคือห้างเลิกงาน 4-5 โมงฉันรอเธอถึง 4 ทุ่มเธอไม่ยอมมาหาฉัน แล้วต้องให้ฉันทำยังไงล่ะ หนีเมนแล้ว เธอเป็นเมนใครเธอพูดมาสิเดี๋ยวฉันจะไปฟ้อง ก็เธอไม่รับงานเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ ฉันรับเสาร์อาทิตย์ค่ะแต่เธอไม่ยอมมาหาฉัน ถ้าเธอมาหาฉันนี่ฉันจำหน้าได้ทุกคนเลยนะ คือใครที่มาหาผมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามาบ่อยๆเนี่ยผมจะจำหน้าได้แล้วแล้วผมก็จะเอ้ยเธอที่เจอครั้งที่แล้วใช่ไหมเห็นไหมล่ะ เมนนรบ ไม่ตัดหรอกครับผม ตัดผมยังยากกว่าตัดใจเยอะ เรียนป.ตรี2ใบหรอคะใช่ครับ ใบแรกผมเรียนรัฐศาสตร์มาใบที่2ผมเรียนนิติศาสตร์ เคยเจอตอนรับปริญญาจำได้ไหม จำได้สิเราจำเธอได้ เนี่ยแค่เธอใช่ฉันเห็นรูปโปรไฟล์เธอนะฉันจำได้เลย โอ้ยฉันจำได้หมดแหละรูปตอนรับปริญญาว่าใครอยู่ข้างๆฉันบ้างใครอยู่ข้างหลังบ้าง มีเทคนิคอ่านหนังสือไหมคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะ <coughs> เล่าเทคนิคในการอ่านหนังสือของผมให้ฟัง คือว่าด้วยความส่วนตัวผมมาเป็นคนที่ ผมว่าผมเป็นคนเรียนไม่ได้เก่ง คือผมเป็นคนเรียนไม่ได้เก่งผมเป็นคนขี้เกียจในการเรียนผมไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่อย่างสมมตินะผมแบบเรียนนิติศาสตร์ใช่ไหม <coughs> ปกติเขาจะให้เรียนแบบอังคารพุธพฤหัสไปเรียนที่มหาลัยก็ได้หรือว่าฟังเทปก็ได้เทปหนึ่ง3 ชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งมี3 ครั้งแปลว่าเทปนั้นอ่ะ3 เทปคือ9 ชั่วโมงกว่า แล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็เรียนอังคารพุธพฤหัสเหมือนกัน เรียน3เทปละ3 ชั่วโมง ชั่วโมงละ อาทิตย์หนึ่งก็เป็น9 ชั่วโมงก็เป็น18 ชั่วโมงแต่ผมมาเป็นคนขี้เกียจ ผมก็จะเข้าไปเรียนเทปอ่ะคือวันศุกร์ เสาร์แล้วก็นั่งอ่านกฎหมายมาตราแล้วก็ อ่านคำพิพากษาฎีกาวันอาทิตย์ หลังจากนั้นวันจันทร์อ่ะผมก็จะไปสอบ ซึ่งเวลาผมอ่านอ่ะผมก็คือจะอ่านตั้งแต่แบบ9 โมง 10 โมงเงี้ยจนถึงแบบวันตี 2ตี 3คือผมจะเป็นคนที่ว่า ผมจะไม่หยุดอ่านจนกว่าผมจะจำมันได้พูดอย่างนี้ดีกว่ามันก็เลยจะมีความแบบ ผมจะอ่านจนกว่าแบบ มันจะเข้าหัว ใช่ ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของพรสวรรค์หรือมันเรื่องของพรแสวงมากกว่าแต่ผมคิดว่าถ้าผมไม่ตั้งใจอ่านผมก็คงทำไม่ได้ โอ้ยขอบคุณด้วยนะครับตุ๊กตาหมี โอ้ยสวัสดีครับพี่โออยากกินหมูกระทะ ช่วงนี้ผมลดความอ้วนอยู่อะสิผมก็ยังลดไขมันอยู่อะสิ กดใจจนนิ้วล็อกแล้วช่วยด้วย ล็อก love ไหมจ๊ะ ล็อก love เอาหรอนี่หนูก็จบรัฐศาสตร์มาหรอต่อนิติหรอนี่หนูจะแข่งกับพี่เหรอคะ เดี๋ยวพี่จะไปเรียนต่อ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพี่ก็จะไปเรียนป.โทใหม่ของนิติศาสตร์ ที่รักคุณไม่พูดภาษาสเปนและฉันก็พูดไทยไม่ได้แต่เราจะพูดภาษาแห่งความรักด้วยกัน ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ทุกคนบอกเขาหน่อยสิ I love you ปิ้วปิ้ว <laughs> พี่โอแซวแล้ว I love you too much นะ I love you too much I love you too much 1 2 3นับเป็นไงคะ1 2 3เนี่ย1 2 3ทุกคนครับแบตผมจะหมดอ่ะ เราอกหักเหรอ เธออกหักเหรอคุณโอ ไม่เป็นไร เธออกหักเหรอเดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงให้เธอฟังเองนะ อกไก่ต้องมีคนมักอกหักต้องมีคนใหม่ อะไรวะ ไม่เห็นต้องอกหักเลยครับทุกคนความรักมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อย่าไปคาดหวังอะไรกับสิ่งนั้นเยอะ มีความสุขที่ได้รับรักไอ้ที่ได้รักเขาก็พอแล้ว หนูไม่เรียนแข่งกับคนเก่งค่ะ คือ ผมก็ไม่ได้เก่งหรอก <laughs> ผมโง่ หล่อมากเหรอทุกคน <clears throat> ถ้า ผม หล่อมาก ทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าพี่ฟุก น้องฟุกหน่อยได้ไหม อยากได้ยินอ่ะYou can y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 ou can live พี่ฟุก น้องฟุกได้ไหมอยากเป็นน้องฟุกบ้างอ่ะน้องฟุกอ่ะน้องฟุกอ่ะ สวัสดีจากบรูไนน้องฟุก น้องฟุก น้องฟุก <laughs> ไม่ได้มีคนเรียกผมแบบนี้นานมากแล้วผมดีใจมาก น้องฟุกอ่ะ ยายฟุก เอาจริงทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีคนมาเป็นมัมหมี่ผมหรอกเพราะว่า ไปเป็นมัมหมี่น้องปูนปั้นเถอะครับคือผมก็คงยังผมแก่แล้วครับช่วงเนี้ย ขนาดพูดคุยกับทุกคนยังต้องดมยาดมเลย ผมว่าแบบ น้องปั้นควรจะได้มีมัมหมี่เยอะๆส่วนผมก็ จะเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ อุ้ยขอบคุณมากครับอะไรวะเทส แต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผมไม่มีมัมหมี่กับเขาหรอกเพราะผมแก่แล้ว ในเรื่องก็เล่นเป็น daddy ซึ่งตัวจริงก็ไม่ใช่เลย อุ้ยขอบคุณหัวใจด้วยนะครับ ลำดับที่124ในทีมแล้วเหรอคืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็ดูไลฟ์เธอไปไลฟ์เธอไป ดมยาดมเหมือนกัน เราเป็นมัมหมี่ให้นะ <coughs> อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง พูดทำไม ถ้าเธอต้องเลือกเขา อยู่แล้ว ฉันเข้าใจ อย่าบอกว่ายังรัก อย่าพูดเลยจะได้ไหม จะได้ไหม ที่รักถ้าคุณอยากร้องไห้ฉันให้คุณยืมไหล่ของฉันได้นะ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าฝรั่งตอเก่งเหมือนกันนะเนี่ย จะบอกว่ายังรัก ไม่อยากฟัง พูดทำไม อุ้ยขอบคุณเข้าร่วมทีมของฉันมันคืออะไรอะครับอันเนี้ย อันนี้มันคือทีมอะไรอะ น้องฟุกรักพี่ไหมรักสิครับผมก็รักทุกคนแหละ มีจริงหรือ ช่วงนี้ผมอินกับเพลงนี้ก็เลยแบบฝึกร้องบ่อยๆ